ดูดวงรายปักษ์โดยแม่หมอฮันมหาทักษา ฝากกดติดตามในทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สนใจดูดวงทักเพจหรือไลน์ได้เลยจ้า คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เนื่องจากการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หมอใช้หลักการดูดวงจากตัวเลข มิมีเจตนาทำให้ผู้ใดเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือใส่ร้ายป้ายสี เพื่อให้เกิดความเสียหาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากการกระทำในครั้งนี้ทำให้เกิดความไม่สบายใจจ้า ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงินค่ะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่าลงทุน หรืออย่าเพิ่งไปออกไปเที่ยวไหน อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเพิ่มเติมเข้ามา เหมือนแบบมีปัญหาเข้ามาทำให้เราต้องจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของเงินเพิ่มค่ะ การงานช่วงนี้ปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างจะมีเข้ามาเยอะเลย เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดนะคะ และอย่าเพิ่งชะล่าใจในส่วนที่คิดว่าเออมันนิ่งละ มันปกติแล้วด้วยนะคะ อย่าเพิ่ง และให้นิ่งๆไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรออกไป ทำตัว ห้าสิบห้าสิบ กับทุกเรื่อง ถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ การเรียน ช่วงนี้การเรียนค่อนข้างแย่ค่ะ รู้สึกท้อแท้แล้วก็ผิดหวังนะคะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากเลย ปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นตลอดค่ะ แนะนำนะคะ ไม่ควรดองงานค่ะ ความรักนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เลิกราสูงค่ะ มีเกณฑ์แบบไม่ค่อยได้คุยกันห่างกันสักพักนึง เหมือนจะไปกันต่อไม่ได้ด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคค่ะ ไม่ควรเสี่ยงดวงและระวังในเรื่องของคำพูดให้ดีจะพาซวยนะคะ สุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหัวเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมง่ายค่ะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้างเป็นไปได้เรื่อยๆค่ะ เรียบๆนะคะ มีเงินหมุนไม่ขาดมือ การงาน ช่วงนี้ถึงจะไม่ถนัดแต่เวลาจะช่วยสอนทุกอย่าง ไม่ต้องคิดมากจนเกินไปค่ะ ให้ตั้งใจทำงานก็พอแล้วค่ะ การเรียน ช่วงนี้การเรียนอะไรที่หวังนะคะ ยังไม่ได้อย่างที่หวัง มีความเครียดรู้สึกช่วงนี้ซกมกทำงานไม่ค่อยเรียบร้อย เหมือนรีบๆไปนิดนึงค่ะ ระวังนะคะ คะแนนจะไม่ดีด้วยแนะนำว่าค่อยๆทำนะคะ ใส่ใจในรายละเอียดนิดนึง ความรักค่ะ ช่วงนี้ความรักลังเลค่ะ ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี คืออยากให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิดนะคะ ในเรื่องของความรัก โชคลาภ ช่วงนี้โชคจะมาจากแดนไกลค่ะ เป็นโชคจากคนที่เขารักเรา แล้วก็ อาจจะทั้งได้แล้วก็ทั้งเสียนะคะ มันเหมือนแบบได้มาแล้วก็จ่ายไปอะไรประมาณนี้ค่ะ สุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะค่ะ กระเพาะอาหารอาจจะอักเสบได้ อาหารเป็นพิษได้ ปวดท้องกระเพาะได้ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนด้วยค่ะช่วงนี้ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ การเงินค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาไม่สมหวังในเรื่องของการเงินเลย แต่ให้รออีกหน่อย เดี๋ยวทุกอย่างก็จะพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ การงานช่วงนี้เกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แค่ยังไม่สมหวังทุกอย่าง แต่ว่าทุกอย่างจะค่อยๆขยับขึ้นนะคะ แล้วก็ขยับดีขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรนะตอนนี้ มากจนเกินไป การเรียนค่ะ ช่วงนี้การเรียนค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ อาจจะมีแรงกดดันบ้าง แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็จะสมปรารถนาตามที่เราหวังคะแนนหรือหวังเกรดเอาไว้นะคะ ความรัก ช่วงนี้ความรักขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนหรือยังไม่หยุดความเป็นตัวเองของเรานี่แหละที่มันมากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะต้องได้ห่างหรืออาจจะต้องได้ไกลกับคนรักนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์มีทิฐิหรือมีอะไรเข้ามาเกี่ยวเยอะเกินไปค่ะ โชคลาภช่วงนี้มีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ แนะนำให้เสี่ยงดวงจากตัวเลขของคนที่เรารักคนที่เคารพหรือคนที่เรารู้จักค่ะ อาจจะมีโชคจากคนที่เรารักนะคะ สุขภาพค่ะ ช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องระวังค่ะ แค่ดูแลตัวเอง ไม่ให้กลับไปเป็นเกี่ยวกับโรคเดิมค่ะ ไอ้พวกปวดท้องปวดกระดูก ปวดข้อ พวกนี้พยายามดูแลตัวเองไม่ให้เป็นอีกจะดีมากๆเลยค่ะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงินช่วงนี้เกินไม่เข้าคายไม่ออก ไม่ทวงก็ไม่ได้ จะไม่ทวงก็ไม่ได้อีก งั้นก็ต้องทวงค่ะ การงานช่วงนี้ มันจะได้เงินดีจากงาน แต่แค่อย่าพูดมากงดออกความคิดเห็นเชิงต่อต้านนะคะ ปากจะพาเสียงานเสียเงิน การเรียนช่วงนี้ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีค่ะ แต่ต้องไม่ลืมแก้งานและก็ตั้งใจเรียนถ้าไม่เข้าใจให้ถามห้ามดองงานเด็ดขาดนะคะ ความรักช่วงนี้ให้ระวังเรื่องมือที่สามค่ะ ต่อหน้าเขาอาจจะดูดีแคร์ความสัมพันธ์แคร์ความรู้สึกเราหวานแหววมากเลย แต่ลับหลังอ่ะมีเข้ามานะคะ โชคลาภช่วงนี้จะได้โชคจากผู้ชายที่เสียชีวิตไปแล้วที่เรารู้จักนะคะ ให้ซื้อเงียบๆไม่ต้องบอกใครอยากซื้อเลขอะไรให้ซื้อไปเลย สุขภาพช่วงนี้ต้องระวังเรื่องติดโควิดจะไปไหนต้องดูแลตัวเองปกป้องตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นนะค่อนข้างโอเคแล้ว ยกเว้นเรื่องนี้อย่างเดียวค่ะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยค่ะ แต่เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเองนะคะ ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องไปพูดหรือเล่าระบายอะไรให้ใครฟังนะ การงาน ช่วงนี้การงานค่อนข้างจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ขออย่างเดียวค่ะ ถ้าไม่มีความชำนาญเนี่ยให้สอบถามหรือเรียนรู้ให้เข้าใจนะคะ อย่าไปทำมั่ว การเรียน ช่วงนี้การเรียนเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้ายิ่งไม่เข้าใจและยิ่งถามเนี่ย ก็จะยิ่งดีมากขึ้นด้วยค่ะ ความรัก ช่วงนี้รู้สึกคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดอะไรนิดหน่อยก็กระทบกระทั่งมีแต่อารมณ์ ใช้แต่อารมณ์คุยกันค่ะ โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวงค่ะ ไม่มีโชคจากการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้อยู่นิ่งๆนะคะ สุขภาพช่วงนี้อะไรที่เป็นอยู่ก็จะหายหรือก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ไม่มีโรคแทรกซ้อน ไม่มีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินแย่สุดๆไปเลยค่ะ มีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินออกตลอด แถมยังพูดยืมใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครก็ยากด้วยนะคะ การงานช่วงนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจไปค่ะ การเงินที่มันได้จากงานตรงนี้มันดีจริงค่ะ แต่ว่ามันมีปัญหาตามมาทีหลังแน่นอนแบบระวังโดนหักหลังเลยค่ะ การเรียนช่วงนี้เบื่อๆนะคะ แต่การเรียนยังคงไปข้างหน้าได้ด้วยดี แต่ถ้าเปลี่ยนความเบื่อมาเป็นความขยันจะยิ่งเลิศค่ะ ความรักช่วงนี้ความรักมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่คิดติดตรงที่ตัวเองอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนขี้เบื่อนะคะ ลองปรับตรงนี้ดูความรักอาจจะดีขึ้นนะคะ โชคลาภช่วงนี้ไม่มีโชคจากทิศทางไหนเลยนะคะ ไม่ว่าจะทางไกลหรือทางอะไร แต่ว่า จะมีโชคจากคนที่เรารักและเคารพค่ะ ลองเสี่ยงทายตามเลขผู้ใหญ่ดูนะ สุขภาพช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ อาจทำให้เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนนะคะ ได้ง่ายแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดี พักผ่อนให้เยอะๆค่ะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินมีปัญหานะคะ แต่ก็หมุนไปได้ เหมือนเอาหน้ามาโปะหลัง เหมือนเอาหลังไปโปะหน้าประมาณนี้เลยค่ะ การงานช่วงนี้มีงานมีเงินค่ะ ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงิน และก็ค่อนข้างที่จะเครียดหน่อยนะคะ แนะนำให้ทยอยทำอย่ารีบ เดี๋ยวจะเกิดความผิดพลาดค่ะ การเรียนช่วงนี้การเรียนค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ มันมีอะไรให้แก้ไขอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำไม่ให้เครียดนะคะ ไม่เข้าใจอะไรให้ถาม และให้ทยอยทำค่ะ ความรักช่วงนี้ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่ตัวเรายังยึดติดนะคะ และกลัวหรือกังวลกับเรื่องที่เคยผิดหวังค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เขาบอกว่ามันมีโชคเสี่ยงโชคได้ แต่ห้ามบอกคนอื่นค่ะ ถ้าบอกแล้วจะไม่ถูกเลยค่ะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการเดินเหินข้อเท้าฝ่าเท้านะคะ รวมไปจนถึงอาการอาหารเป็นพิษท้องเสียปวดแสบปวดร้อนในท้องหรือกระเพาะ ระวังเรื่องระบบขับถ่ายจะมีปัญหาในช่วงนี้ค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบ ถ้าฟังแล้วใช่ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เปิดการแจ้งเตือนไว้เพื่อรับฟังคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ